بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد باب في أحكام بيع الثمار วันนี้เราพูดคุยกันในหัวข้อฮุกมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ซื้อขายผลไม้นะครับ บาบุนฟีอะห์กามิบัยอิสซิมารคำว่าอัสซิมาร์ เป็นญามะเป็นพหูพจน์ของคำว่าซามาร ถ้าผลไม้ ชนิดเดียวเนี่ยเราจะเรียกว่าซามารุน แต่ถ้าหลายๆชนิดหลายๆอย่างเราจะเรียกว่าซิมาร์ เจตนาของคำว่าซิมาร์ผลไม้ในที่นี้ก็คือ ผลไม้ที่อยู่บนต้นอินทผลัมนะถ้าหากว่าเป็นกลุ่มประเทศอาหรับเขาก็จะเป็นต้นจะมี อินทผลัมเป็นผลไม้หลักของเขานะครับแล้วก็หมายรวมถึง ผลไม้อื่นๆทุกชนิดที่มีไว้เพื่อที่จะรับประทานนะครับ ผลไม้เหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่ามัน ถูกซื้อขาย โดย ขายเฉพาะตัวของผลไม้แล้วก็ไม่ได้ขายต้นครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องของการขาย ต้นไม้นะครับก็คือขายบ้านขายที่ดินแล้วก็รวมถึงขายต้นไม้ด้วยนะในกรณีของ ตอนที่เราพูดถึงเรื่องของการขายสินทรัพย์ครับ แต่วันนี้เนี่ยเฉพาะเรื่องของผลไม้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าผลไม้ถูกขายแบบ เฉพาะ ผลไม้โดยที่ไม่ได้ขายต้นเนี่ยนะครับ การซื้อขายดังกล่าวนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่ามันยังไม่แก่ ที่จะบริโภคได้ ก็คือ ถ้าหากว่ามันยังไม่แก่เนี่ย ห้ามซื้อขาย เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ห้ามนะครับ لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار قبل بدو صلاحها ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามการขายผลไม้ก่อนที่มันจะแก่ ห้ามทั้งคนขายแล้วก็ห้ามทั้งคนซื้อ ก็คือคนขายก็ห้ามขายห้ามขายนะครับ แล้วก็คนซื้อก็ห้ามซื้อด้วย มุตตะฟะกุน อะลัยฮินะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ห้ามผู้ขายไม่ให้ขายผลไม้ ก่อนที่มันจะแก่ เพื่อที่ เขาจะได้ไม่ กินทรัพย์สินของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมนะครับ แล้วก็ห้ามผู้ซื้อ ไม่ให้ซื้อก่อนที่ผลไม้นั้นจะแก่ เพราะว่าเท่ากับเป็นการ สนับสนุนส่งเสริมกันให้ บริโภคทรัพย์สินโดยไม่ชอบธรรม เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ใน เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีบันทึกในซอฮีฮัยนี่ก็คือหนังสือซอฮีฮ์ทั้งสองเล่มก็คือของท่านอิหม่ามบุคอรีและก็มุสลิมว่า อันนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันบัยอิสซิมาริฮัตตาตัซฮู กีลวะมาซาฮุกาละตะฮมารุเอาตัสฟาร์ ท่านนบีมุฮัมมัดห้ามการขายผลไม้จนกว่ามันจะแก่จัดนะ ก็เลยมีผู้ถามว่าแล้วก็ไอ้แก่จัดเนี่ยเอาอะไรเป็นมาตรฐานล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดก็เลยบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าก็จนกว่ามันจะแดงหรือว่าจนกว่ามันจะเหลืองครับ ของท่านอิหม่ามบุคอรีอยู่ในลำดับที่ 2198 ของท่านอิหม่ามมุสลิมอยู่ในลำดับที่ 1555 คำว่าเหลืองหรือแดงเนี่ย อันนี้เนี่ย ชัดเจนที่สุดเลยก็คืออินทผลัมครับเพราะว่าอินทผลัมเนี่ย มันจะมีสองอย่างนี่แหละบางชนิดของอินทผลัมเนี่ย เวลาแก่ จะเหลือง เวลาอ่อนเนี่ยก็จะเขียวนะครับ พอแก่มาก็จะเหลือง เหลืองเนี่ยแสดงว่ากินได้แล้วเนี่ย แล้วก็อีกชนิดหนึ่งเนี่ย พอจะแก่มาก็จะสีแดงครับ บ้านเราก็เริ่มมีแล้วนะครับแล้วก็ อะไรแล้วก็มีเกิดแล้วด้วยตอนเนี้ยนะ สมัยก่อนตอนที่มหาลัยแม่โจ้ผลิตได้ ครั้งแรกๆเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วเนี่ย ขายกันแพงมากเลยโลละ800บาทนะครับ แต่ตอนเนี้ย ลดลงมาเหลือแค่โลละ100กว่าบาทเองนะ ถ้าสีเหลืองก็จะถูกหน่อยถ้าสีแดงก็จะยังอาจจะยังแพงกว่า สีแดงก็อาจจะแพงเท่าตัวเลยอาจจะ 400-500 เลยแต่ต่อไปอ่ะพอมันมีเกิดมันก็จะเหลือประมาณนี้แหละ ประมาณ100เดียวหรือต่ำกว่า100นี่ด้วยซ้ำ ทีนี้ ถ้าว่า อย่างบ้านเราอ่ะอย่างบ้านเรามันเป็นมะม่วง เป็นอะไรแตงโมเป็นอะไรสารพัดชนิดผลไม้เลยนะครับ คือก็ดูว่าการแก่ของแต่ละชนิด ก็แล้วกันว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเช่นถ้าเป็นมะม่วงก็จนกว่ากะลาจะแข็ง ถ้าว่ากะลายังไม่แข็งเนี่ยห้ามขาย ใครจะกินก็กินไปนะครับหรือใครจะแจกก็แจกไปใครจะขอก็ขอกันไปแต่ว่าห้ามซื้อขายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนะอยู่มีฟิลหะดีษไซน์ยักตดีฟะซาดัลมาบีอะวะอะดามะซิฮะติเพราะฉะนั้น ทั้งสองหะดีษนี้เนี่ยที่ระบุห้ามแสดงว่าการค้าขายนั้นใช้ไม่ได้ครับ และถ้าใคร ไปค้าขายเนี่ยก็ถือว่าการค้าขายของเขานั้นเป็นถือว่าเป็นการค้าขายที่ไม่ถูกต้อง และเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและเป็นสิ่งที่ฮารอมนะครับ และเช่นเดียวกันห้ามขาย อัซซะระนะห้ามขาย เขาเรียกอะไร ที่มันเป็นเมล็ดทุกอย่างนะจนกว่า เมล็ดของมันจะแข็งนะ เพราะว่าท่านอิหม่ามมุสลิมเนี่ยบันทึกจากท่านอิบนุอุมัรว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันบัยอินนัคลิฮัตตายัซฮู วะอันบัยอิสซุมบุลิ ฮัตตายับยัด วะยะมะนัลอาฮะ นะฮัลบาอิอะวัลมุชตรี ท่านอิบนุอุมัรเนี่ยนะครับ รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามการขายอินทผลัมจนกว่ามันจะแก่จัดนะครับแล้วก็ห้ามขาย ซุมบุลนะครับ สิ่งที่มันเป็นรวงทั้งหลาย จนกว่ามันจะขาวแล้วก็ปลอดภัยจาก โรคร้ายต่างๆของ พืชผลนะครับ ห้ามทั้งผู้ขายแล้วก็ห้ามทั้งผู้ซื้อ ก็คือไม่ใช่ห้ามเฉพาะผู้ขายนะห้ามผู้ซื้อด้วยนะครับอย่าได้ซื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหะดีษตัวนี้เนี่ยจึง บ่งถึงว่าห้ามขายนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารทุกอย่างจนกว่ามันจะ แก่จัดซะก่อนนะ แล้วก็ไอ้คำว่าแก่ของมันเนี่ยก็อาจจะดูได้ที่อะไร ถ้ามันเป็น เมล็ดขาวแล้วนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจาก โรคภัยของ พืชผักพืชผลไม้ต่างๆแล้วนะ ฮิกมะห์นะครับวัลฮิกมะตุเคล็ดลับหรือว่าเหตุผล ที่ห้ามมิให้ขายผลไม้ก่อนที่มันจะแก่เต็มที่เนี่ย หรือห้ามขาย พืชผล พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆจนกว่ามันจะ เมล็ดแข็งซะก่อนเนี่ยครับ เพราะว่าในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยก็คือระหว่างที่มันยังไม่แก่จัดเนี่ยมันมีโอกาสสูงหรือมันมีความเสี่ยงสูงที่จะ สูญเสียจาก อะไรครับ ปรากฏการณ์ ธรรมชาติหรือว่าโรคร้ายต่างๆแมลงลง อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นมันเสี่ยงที่จะเสียหาย เหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกเอาไว้ว่า อะรอไอตะอินมะนะอัลลอฮุซซะมะเราะบิมายะคุซุอะฮัดุกุมมาลาอะคี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าบอกช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าถ้าหากว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง หวงห้ามผลไม้ แล้วไซ แล้วด้วยเหตุใดที่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน จะกินทรัพย์สินของพี่น้องของเขาโดยไม่ชอบธรรม ก็คือหมายความว่าเวลาเราขายนะ แล้วเราก็ได้เงินมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้ซื้อนั้นต้องไปประสบกับ ความเสี่ยงและก็การสูญเสีย ถามว่าทรัพย์สินที่เราได้มาเนี่ย จากการขายครั้งนี้เนี่ยมันชอบธรรมหรือไม่แน่นอนมันก็ไม่ชอบธรรม แล้วก็ส่วนฟิสกอลฟิสซุมบุลใน พืชที่มันเป็นเมล็ดเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดก็บอกว่าฮัตตายะบิยัดวะยะมะนะละอาฮะจนกว่าเมล็ดมันจะขาวแล้วก็ปลอดภัยจาก โรคร้ายทาง หรือว่าภัยธรรมชาติอะไรต่างๆคำว่าอาฮะก็คืออาฟาก็คือโรคภัยโรคของพืชที่มัน มาประสบกับพืชผล ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยนะหรือว่าในการห้ามดังกล่าวนี้เนี่ย ถือเป็นเราะห์มะห์บินนาสถือเป็นความเมตตาแก่มนุษย์แล้วก็เป็นการปกป้องทรัพย์สินของพวกเขาแล้วก็เพื่อที่เป็นการ ตัดไฟแต่ต้นลมก็คือป้องกันการทะเลาะเบาะแว้งที่จะนำไปสู่การเป็นศัตรูและก็การจงเกลียดจงตังจงชังซึ่งกันและกันในหมู่พี่น้องมุสลิม ตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้ถึงอะไรครับ ถึง ความศักดิ์สิทธิ์ของ ทรัพย์สินของคนมุสลิมที่เราจะไปแตะต้อง ไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอะรออัยตะอินมะนะอัลลอฮุ ซัมเราะตะบิมายัสตะฮิลลุอะฮะดุกุมมาลาอะคี ช่วยบอกหน่อยซิว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามผลไม้ ก็คือถ้าหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ห้ามทำให้เกิดเพศภัยขึ้นก่อน จะทำให้มันไม่สามารถที่จะ บริโภคได้เนี่ย บิมายัสตะฮิลลุอะฮะดุกุมมาลาคีด้วยเหตุผลกลใดที่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะไป ฮาลาลทรัพย์สินของพี่น้องของเขาจะไปถือว่าทรัพย์สินของพี่น้องเขานั้นฮาลาล แน่นอน มันฮารอมแน่นอนในกรณีแบบนี้ เพราะฉะนั้นในหะดีษตอนนี้เนี่ยหรือในประโยคคำพูดดังกล่าวนี้เนี่ยจึงเป็นการเตือนสตินะแล้วก็เป็นการปราม สำหรับบรรดาผู้ที่ ใช้กลเม็ดเด็ดพายในการที่จะสูบเลือดสูบ ทรัพย์สินของคนอื่นด้วยกับวิธีการต่างๆนานา ตรงนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยชัดเจนเลยก็คือในกรณีของอะไรครับกรณีที่ เก็บ ก่อนที่มันจะแก่ อย่างเช่น ชัดเจนเลยก็คือกรณีแบบบ้านเราเนี่ยที่ บ่อยครั้งที่เรา ปวดเสียนเวียนเกล้ากับมันก็คืออย่างเช่นกรณีของทุเรียนเนี่ย คนที่ซื้อทุเรียนเนี่ยถ้าไม่ใช่คนที่เซียน ทุเรียนเนี่ย เดี๋ยวก็แก่เกินเดี๋ยวก็อ่อนเกินแล้วบางทีแล้วทุเรียนมันแพงมากเลยนะครับแล้วเราซื้อแล้วมันกินไม่ได้เนี่ยเราโคตรโมโหเลยอันนี้แหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าห้าม การซื้อขายก่อนที่มันจะแก่เต็มที่เพราะฉะนั้นไอ้พ่อค้าเหล่านี้เนี่ยถ้าเขาเป็นมุสลิมเนี่ยถือว่าบาปมหันต์เลยนะแต่สำหรับคนกาเฟรเนี่ย มันเขาไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอ่ะเขาฉวยโอกาสทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในหะดีษตัวนี้เนี่ยก็เป็นการ เรียกร้องรณรงค์ส่งเสริมให้ มุสลิมเราเนี่ยให้ช่วยกันปกปักรักษา พี่น้องปกปักรักษาทรัพย์สินนะ ของตัวเราเองก่อนแล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องมุสลิมของเราอย่าให้มันสูญ โดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้าม ผู้ซื้อด้วยนะไม่ใช่ห้ามเฉพาะผู้ขาย ห้ามผู้ซื้อด้วยไม่ให้ซื้อสินค้าก่อนที่ มันจะแก่นะครับ ก่อนที่มันจะ ปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่า ซื้อมาแล้วมันเสียหายเนี่ยนะครับเท่ากับเขาสูญทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์เลยนะแล้วก็ เป็นการยากมากที่จะไปขอคืนจาก ผู้ขายนะครับ แล้วก็อีกในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจได้จากหะดีษอันนี้เนี่ยนะ ว่า ให้เราแขวนนะครับฮุกกลมไว้กับส่วนมาก ก็คือฮุกกลม ที่เราซื้อขาย แล้วมีเงื่อนไขว่า ต้องให้มันแก่เต็มที่ซะก่อนเนี่ยเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยถ้ายังมันยังไม่แก่เต็มที่เนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะสูญเสียนะหรือว่าเสียหายแล้วก็จะทำให้เรานั้นไม่ได้บริโภค เพราะฉะนั้นในกรณีนี้จึงห้าม แล้วก็ถ้ามันแก่เต็มที่แล้วเนี่ยนะมันก็มีโอกาสที่จะปลอดภัยสูงกว่า ก็จึงสามารถที่จะหรืออนุญาตให้ซื้อขายได้ครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้บทเรียนอีกอย่างหนึ่งที่เราได้จากหะดีษตอนนี้ก็คือไม่อนุญาตให้เรานั้นเอาทรัพย์สินของเรานั้นไป เสี่ยงโชคนะ แล้วก็อะไรครับ ทำให้มันสูญเปล่า โดยผ่านวิธีการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนที่มันไม่ปลอดภัยนะ แล้วก็ตามที่เรา ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเนี่ยก็คืออะไรครับ ไม่ อนุญาต ให้ ซื้อขายผลไม้ก่อนที่จะแก่เต็มที่นะครับ อันนี้เนี่ยในกรณีที่เราซื้อขายผลไม้ แบบ เป็นเอกเทศจากลำต้นของมันนะ โดยอะไรครับโดยมีเงื่อนไขว่าพอซื้อแล้วเนี่ยยังไม่เก็บนะแต่จะรอให้มันแก่ก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการเก็บนะครับ แต่สำหรับในกรณีที่ เราซื้อขายผลไม้แต่ว่าไม่ได้เจตนาซื้อขายผลไม้โดยตรงแต่ว่ามันเป็น ผลพวงจากการที่เราซื้อลำต้นซื้อต้นของมัน แล้วก็ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าถ้าซื้อแล้วเนี่ยจะ รักษา ผลไม้นี้ไว้จนกว่ามันจะแก่ ในกรณี ดังกล่าวนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อยกเว้นแล้วก็อนุญาตให้กระทำได้เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อผลไม้โดยตรงแต่เราซื้อต้นไม้ ซึ่ง นักวิชาการก็ได้แจกแจงรายละเอียดถึงกรณียกเว้นดังกล่าวนี้เนี่ยไว้3รูปด้วยกัน รูปที่1ก็คือ ถ้าหากว่า ขายผลไม้ก่อนที่มันจะแก่จัด โดย ขาย ตาม ต้นของมันนะครับ ก็คือซื้อต้นแล้วได้อะไรครับได้ผลไม้ตามมาครับ ก็คือซื้อทั้งต้นแล้วก็ เจตนาเนี่ยซื้อต้นแต่ว่า ผลเนี่ยเป็นผลพลอยได้กรณีแบบนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าผลไม้เนี่ยมันไม่ใช่เจตนา แรกแต่ว่ามันเป็นผลพวงมา แล้วก็กรณีเดียวกันก็คือถ้าซื้อนาข้าวนะ แล้วได้ข้าวมา ข้าวยังเขียวอยู่เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เพราะว่าเราไม่ได้เจตนาซื้อ ข้าวแต่เราเจตนาซื้อที่นานะครับ ถึงแม้ว่าข้าวมันยังเขียวอยู่ ยังไม่เหลืองก็ตามนะครับ อันนี้รูปแรกนะ รูปที่สองก็คือขายผลไม้ก่อนที่มันจะแก่ หรือขายพวกข้าวนะก่อนที่มันยังเขียวอยู่ ในกรณีที่ ขายให้กับ เจ้าของ ที่นะ ก็คือเจ้าของต้นไม้หรือว่าอะไรครับ เจ้าของที่นา อย่างเช่นอาจจะเป็นอะไรครับ อย่างเช่นในกรณีของอาจจะนะเพราะว่าอะไรมันนี้น่าจะหมายถึงคนที่ไปเช่าที่เขา ทำสวนทำนาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เกิดขายให้กับเจ้าของ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับสามารถที่จะกระทำได้นะครับ เพราะว่า เขาเป็นเจ้าของ นะครับที่แห่งนั้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับนักวิชาการ ส่วนมากถือว่าอะไรครับ กรณีแบบนี้เนี่ยแล้วกรณีที่สองเนี่ย ใช้ได้นะครับแล้วก็การขายนั้นก็ซอฮีฮ์ถูกต้องแต่ว่าก็มีนักวิชาการ อีกบางคนก็บอกว่าไม่ได้เหมือนกันให้เอาอะไรครับ ให้เอาหะดีษ ต้นแรกๆที่เราพูดคุยกันมานั้นนะเป็นบรรทัดฐานครอบคลุมทุกกรณีเพราะฉะนั้นถ้ามันยังไม่แก่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ อันนี้รูปที่สองนะครับส่วนรูปที่สามเนี่ย คือการขาย ผลไม้ก่อนที่จะแก่หรือขายพวกเมล็ดข้าวอะไรต่างๆก่อนที่มันจะแก่ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้อง ตัดในทันทีทันใดก็คือเก็บในทันทีทันใดนั้นเลยนะครับ ถ้าหากว่า มันสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับทั้งผลไม้นั้นหรือกับข้าวนั้นได้ เพราะว่าเหตุผลที่ห้ามนั้นเพราะว่ากลัวว่ามันจะเสียหาย หรือกลัวจะเกิดภัยธรรมชาติหรือโรคของ พืช ผลไม้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราซื้อปุ๊บแล้วเราตัดปั๊บเลยเนี่ยมันก็ปลอดภัยจากการที่จะถูก ภัยธรรมชาติหรือแมลงอะไรลงนะครับ แต่ในกรณีที่อามาอิดาลัมยันตะฟิบิมาอิดากุติแต่ในกรณีที่ถ้าหากว่าตัดไปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรกับผลไม้นั้นได้เลยเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้ขายเช่นเดียวกันเพราะว่าในการกระทำดังกล่าวนั้นเท่ากับเป็นการทำลายทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะฮะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัน อิฎออะติลมาลและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ห้ามการทำลายทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ويجوز على الصحيح من قولي العلماء بيع ما يتقرر أخذه และ การซื้อขายนั้นจะ เป็นที่อนุญาตตาม ทัศนะที่ถูกต้องจากทั้งสองทัศนะ สำหรับสิ่งที่ มัน มีให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะ หลายครั้งหลายหน เช่นพวก อะไรครับพวกหญ้านะครับ ตัดแล้วมันก็งอกขึ้นมาอีกนะหรือพวก แตงกวาแตงร้านพวกมะเขืออะไรต่างๆเหล่านี้ที่สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายครั้ง ตรงนี้เนี่ย อนุญาต ให้ ทำการ ซื้อขายสิ่งที่ เก็บ หรือสิ่งที่ตัด ทั้งณเวลาปัจจุบันหรือใน อนาคตได้ กล่าวเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์นะ เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่าอัศฮีฮุอันนะฮาซีลัมตัดคุลฟีนะฮินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไอ้ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ว่าตามทัศนะที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะสิ่งดังกล่าวนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่สามารถเก็บได้หลายครั้งเนี่ย ก็คือเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ออกเนี่ย ท่านเชคุลอิสลามบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่เข้าข่าย คำห้ามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้น การซื้อขายดังกล่าวนี้เนี่ย จึงถือว่าเป็นสิ่งที่ใช้ได้ถูกต้องและก็ใช้ได้ครับ กับ สิ่งที่สามารถเก็บได้นะบัดนี้นะ แล้วก็สิ่งที่มัน อาจจะยังไม่แก่นะแต่เราก็ ซื้อขายแล้วก็รอจนกว่ามันจะแก่นะได้นะ เพราะว่า ในกรณีนี้เนี่ยนะ ผู้คนเขามีความ ต้องการนะ ที่จะได้สินค้าเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นจึง อนุญาตให้ขาย สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่มันเก็บได้ตลอดเนี่ยนะ โดยที่ไม่ต้องรอนะครับให้แก่เหมือนกับในหะดีษต้นแรกๆوقال العلامة ابن القيم رحمه الله แล้วก็ท่านอัลลามะอิบนุลกอยยิมนะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้บอกว่า وإنما نهى عن بيع الثمار التي يمكن تأخير بيعها حتى يبدو صلاحها فلم تدخل المقافي في نهيه อิบนุลกอยยิมบอกว่าแท้ที่จริงแล้วที่ห้ามขายผลไม้ ที่ สามารถที่จะประวิงเวลาล่าช้า ประวิงเวลาเก็บมันไปจนกว่ามันจะแก่ได้นะครับ อันนั้นเนี่ยเป็นที่ต้องห้ามแต่ในกรณีของ ไอ้พวกที่มันเก็บได้หลายๆครั้งเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่เข้าข่ายถือว่าคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นไม่เข้าข่ายคำห้ามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็สิ้นสุดนะจบนะแค่นี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของการขายผลไม้ใครไม่เข้าใจตรงไหนเชิญถามได้นะครับ